หลังจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางกลับมาจากกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เกี่ยวกับการที่พรรคเพื่อไทย จะยึดกระทรวงมหาดไทย คืนจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนายอนุทินบอกว่า เรื่องนี้ไม่มีอะไร เพราะว่าจบตั้งแต่วันที่ไปกินช็อกมิ้นท์ ที่พรรคเพื่อไทยแล้ว และก็ตอกย้ำว่า อย่าลืมว่าการจัดตั้งรัฐบาล ในสมัยคุณเศรษฐาทวีสิน พรรคภูมิใจไทย ถูกเชิญ ให้เข้าร่วมรัฐบาล ไม่ใช่เดินเข้าไป ร่วมรัฐบาลเอง และก็เรื่องนี้ได้คุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็เป็นที่เข้าใจ แล้วก็นางสาวแพทองธารก็ให้ความมั่นใจแล้ว ถ้าพิจารณาจากการให้สัมภาษณ์ของนายอนุทิน จะเห็นได้ว่านายอนุทินมีความมั่นใจ ว่ากระทรวงมหาดไทย คงจะไม่ถูกยึดคืน ซึ่ง สิ่งที่นาย อนุทินมั่นใจก็เปรียบเสมือนนายอนุทินได้ยาดีมา เพราะว่า อยู่ๆนายอนุทินจะ มาแสดงความมั่นใจว่าไม่สามารถที่จะยึดกระทรวงมหาดไทยได้ ก็ไม่ได้อยู่ๆแล้วก็คิดเอา และนายอนุทินเองก็ได้ก็ติด นางสาวแพทองธาร ในเรื่องนี้ พยายามที่จะบอกว่า คนที่มีอำนาจ สูงสุดในการปรับคณะรัฐมนตรีก็คือนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่นายทักษิณชินวัตร คนที่เปิดประเด็นเรื่องการ จะยึด กระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรคภูมิใจไทย เพราะถ้าหากนางสาวแพทองธารเห็นด้วยว่าไม่ควรจะยึด ก็เป็นการถ่วงดุล แล้วก็ ขัดขวาง แนวความคิดของคุณทักษิณในการที่จะ ยึดกระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรค ภูมิใจไทยได้ ก็ต้องเรียนว่า นายอนุทิน คงจะ ได้แรงสนับสนุน จากหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ซึ่งมีความแนบแน่น และก็อยู่เบื้องหลังพรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอด ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่งบอกให้เห็นว่า พรรคภูมิใจไทย ไม่ใช่ตะเกียงที่ไร้น้ำมัน มีแบ็กอัพ อยู่เบื้องหลัง ที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่ นายทักษิณและก็ พรรคเพื่อไทย จะทำอะไร พรรคภูมิใจไทยอย่างง่ายๆ การยึดคืนกระทรวงมหาดไทย จากพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณทักษิณและก็พรรค เพื่อไทยอีกแล้วครับ